มนุษย์มักพาตัวเองให้ไหลไปสู่อบายภูมิเบื้องต่ำไปพร้อมกับความเป็นตัวเอง ที่มนุษย์ไม่เคยรู้เลยว่านั่นคือสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตอย่างไม่น่าให้อภัย สิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังคงพาตัวเองเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏนี้อย่างไม่จบไม่สิ้น นั่นก็คือความเป็นตัวเองนั่นแหละ ความเป็นตัวเองที่ว่าเนี่ยนะ มันก็คือหลักคิด วิธีคิด วิถีชีวิต วิถีความเคยชินเดิมๆ ความรู้ความสามารถความหลง และทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงความเป็นตัวกูของกู และความยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่ง ความไม่รู้ของมนุษย์ทำให้มนุษย์เนี่ย หลงเดินทางอย่างผิดทิศผิดทาง ไปพร้อมความไม่รู้ และเพราะความไม่รู้นี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นความยึดมั่นถือมั่น โดยไม่รู้ตัว มนุษย์ก็เลยพาตัวเองให้ไหลลงสู่อบายภูมิเบื้องต่ำ ไปพร้อมกับตรรกะที่แสนวิบัติ และวิธีคิด ที่ผิดทาง แล้วมันก็เลยก่อกำเนิดเกิดเป็นตัวกู โดยที่มนุษย์ไม่รู้ตัวว่านั่นแหละ คือปัญหาที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง วิธีคิด วิถีชีวิต ความเป็นไปในแบบเฉพาะตัวเฉพาะตนเฉพาะตัวบุคคลนั้นๆมันคือสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยรู้ตัวเองเลยว่า มันกำลังสร้างปัญหาให้ตัวเองอย่างไม่รู้ตัว คุณเชื่อไหมว่า ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานี้นะ ที่เราตัวเราเองเนี่ย ได้เข้ามาเรียนรู้ในระบบของจักรวาลแบบเต็มรูปแบบ คุณเชื่อไหม ในวันเวลาที่ผ่านพ้นไป ช่วงตั้งแต่เริ่มแรกจนก้าวขึ้นบันไดในขั้นที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น มันทำให้เรามองเห็นตัวเอง ได้มากขึ้น และมันก็ทำให้เราได้มองเห็นว่าที่ผ่านมา ตั้งแต่เด็กน้อยจนโตจนแบบ วันเวลาที่ผ่านไป มันทำให้เรามองเห็นตัวเองว่าโอ้โห ที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตผิดทางมาโดยตลอด เรามีวิธีคิดที่ผิดพลาดมาโดยตลอด เราทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผิดหมด คุณเชื่อไหม กว่าจะรู้ตัว กว่าจะยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาดของตัวเอง กว่าจะมองเห็นในสิ่งที่ควรแก้ไขในตัวเอง ต้องใช้เวลาเลยนะ แล้วก็มันต้องเป็นการเรียนรู้ตามขั้นตอนที่ต้องเป็นไปตามกลไก อย่างมีระบบระเบียบ และต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมาก มันจึงจะทำให้เราได้มองเห็นถึงข้อผิดพลาดและข้อเสียกับสิ่งที่ควรแก้ไขในตัวเอง แล้วก็แม้แต่คนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยนะ พอได้เข้ามาอยู่ในระบบขั้นตอนในวงจรของการเรียนรู้ในแบบของจักรวาล คุณเชื่อไหม เขาก็พูดเหมือนกันนั่นแหละ เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะ ทำไมแบบเหมือนทำอะไรก็ผิดหมด คิดอะไรก็ผิดหมด ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ผิดหมด เหมือนกันเลย แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม เวลาที่รู้ว่าเรารู้ตัวแล้วเนี่ยว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาเราคิดผิด ทำผิด ดำเนินชีวิตผิด ผิดแบบผิดแผน ผิดจากสิ่งที่มันควรจะเป็น ปัญหาคือเวลารู้แล้วเนี่ย เราจะแก้ไขตัวเองหรือเปล่า จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นหรือเปล่า หรือจะยังคงย่ำอยู่ที่เดิม 100% ของมนุษย์คืออะไรรู้ไหม มองไม่เห็นข้อเสียของตัวเอง มองไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง มองไม่เห็นว่าวิธีคิดนะ วิธีคิดของตัวเองอ่ะ มันผิด เวลาที่มันมีวิธีคิดที่ผิดแล้วเนี่ย การกระทำในสิ่งต่างๆ มันก็จะเกิดข้อผิดพลาดตามมาด้วย และความเป็นไปในชีวิต มันก็จะเกิดปัญหาตามมา ไม่ช้าก็เร็วอ่ะ ทีนี้เราต้องไปแก้ที่ตรงไหน ข้อแรก ต้องแก้ที่วิธีคิดก่อน แต่อย่างที่บอกนั่นแหละ มนุษย์ 100% ไม่รู้ตัวเอง คุณเข้าใจคำว่าไม่รู้ตัวเองไหม มนุษย์ 100% ไม่รู้ตัวเองว่ากำลังมีวิธีคิดที่ผิด ต่อให้คุณเรียนจบชั้นสูงขนาดไหนก็ตาม จะได้ด็อกเตอร์มากี่ใบ จะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมากี่ใบ หรือแม้แต่คนที่เป็นนักบวชที่แบบโอ้โหได้ปริญญาเก้าได้อะไรต่อมีอะไรมา คุณเชื่อไหม วิธีคิดมันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ โรงเรียนบนโลกสมมุติเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณหลุดพ้นจากทุกข์นะ มันอาจจะทำให้คุณดำเนินชีวิตไปแบบ การใช้ชีวิตอย่างโลกสมมุติอ่ะมันอาจจะทำให้พยุงไปได้ ในลำดับขั้นตอนหนึ่ง แต่ การที่คุณจะหลุดพ้นจากทุกข์เนี่ย คุณต้องไปแก้วิธีคิด ให้ได้ก่อน ถ้าคุณแก้วิธีคิดได้แล้ว ทุกอย่างมันจึงจะค่อยๆปลดล็อก ทีละขั้นทีละตอน มันมีรายละเอียดที่ซับซ้อน ถ้า เรายังไม่เข้าใจในรายละเอียด ไอ้รายละเอียดที่ว่านี่คือโคตรซับซ้อนเลยอะ ถ้าเรายังไม่เข้าใจในรายละเอียด มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่เราจะ เปลี่ยนแปลงวิธีคิดของตัวเองได้ และก็อย่างที่บอกนั่นแหละ 100% ของมนุษย์ไม่รู้ตัวเองว่า มันมีวิธีคิดที่ผิด ผิดหมดเลย ก็อย่างที่บอกอะ ตัวเราเองเนี่ย มันมีการเรียนรู้ตามขั้นตอนมาใช่ไหม กว่าเราจะรู้อะ กว่าเราจะเข้าใจ กว่าเราจะมองเห็น ตัวเอง ใช้เวลาแบบยาวนานมาก และเมื่อเราเข้าใจ ทุกอย่างได้ดีขึ้นแล้ว เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร เข้าใจว่าความจริงของแต่ละเรื่องราวที่มันเป็นไปบนโลกเนี่ยมันคืออะไร พอเราเข้าใจได้ดีขึ้น เวลาที่เราจะมองย้อนกลับไปในอดีต มันจะทำให้เราเห็นข้อผิดพลาด เห็นตัวเรา เห็นข้อเสีย เห็นถึงสิ่งที่ควรแก้ไขได้แบบเยอะมากอะ เพราะฉะนั้นนะ การเรียนรู้แบบจักรวาลคืออะไร การเรียนรู้แบบจักรวาลคือ ทำให้เราได้มองเห็นตัวเอง มองเห็นรายละเอียดของตัวเอง มองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็มองเห็นสิ่งที่ควรแก้ไขตัวเอง ที่สำคัญคือมันจะทำให้เราได้มองเห็นโลกในอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ความจริงของทุกสรรพสิ่ง ที่เราไม่เคยเข้าใจมันอะ เวลาที่คุณมาเรียนรู้ในแบบ ระบบของจักรวาลแล้วเนี่ย เรียนแบบจริงจังที่ถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่แบบ เอ้ย มีหลายคนพูดเรื่องจักรวาล พูดเรื่องอะไรต่อมีอะไร แต่ ไอ สิ่งที่คุณพูดอ่ะ มันอาจจะเป็น เรื่องราวที่ยังผิดเพี้ยน ผิดพลาด ไม่ถูกต้องอยู่ก็ได้ เพราะอย่างที่บอกนั่นแหละว่า ทุกอย่างมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมาก และถ้าไม่ใช่ถึงเวลาของคุณ ที่คุณจะต้องตื่นรู้อย่างจริงจัง มันก็ยังจะมีเส้นทางที่คุณต้องไปเดินหลงทิศหลงทางได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโหกว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง มาเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง เจอครูบาอาจารย์ที่ดี มันก็ยังต้องมีการเก็บสะสมแต้มมาจากอดีตแบบ อย่างนับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ เพราะฉะนั้นนะต้องบอกว่า สิ่งที่มนุษย์ ต้องทำความเข้าใจให้ดีแล้วก็ ต้อง เรียนรู้ ในความเป็นไปของการมีชีวิตให้ดีขึ้น มันเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่แบบ จะเข้าใจได้อย่างง่ายๆว่าอ๋อ อันนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อเรื่องนี้มันต้องอย่างนี้เหรอเฮ้ยอันนี้เราต้องมาแก้ตัวเองเหรอวะเฮ้ยอันนี้มันเป็นยังไงแล้ว วิถีความเป็นไปมันจะ ดำเนินไปยังไงต่อถ้าเรายังอยู่แบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นนะต้องบอกว่า มนุษย์ กว่าจะได้มาเกิดอยู่ในร่างกายสังขารของมนุษย์เนี่ยนะ ไม่ง่ายเลย แล้ว เวลาที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสมีลมหายใจ อยู่ในร่างกายสังขารของมนุษย์เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วย แต่พอได้มีโอกาสมาอยู่ในร่างกายสังขารของมนุษย์แล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากที่มนุษย์ ใช้โอกาสของตัวเองไม่เป็น มันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนด้วยนะในระหว่างทางมันก็มีรายละเอียดของมันว่าทำไม มนุษย์ถึงยังคงพาตัวเองเวียนว่ายอยู่ในวังวนแห่งสังสารวัฏนี้ไม่จบไม่สิ้น ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่ามันต้องมีการสะสมแต้ม มาอย่างยาวนาน อย่างนับภพนับชาติไม่ถ้วน มันถึงจะได้ถูก มาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ ก็เลยยังคงพาตัวเอง ไหลลงสู่ อบายภูมิเบื้องต่ำได้อย่างง่ายๆ ก็เพราะสัพเพเหระ หลากหลายปัจจัยที่สำคัญก็คือความเป็นตัวเองนั่นแหละ ที่มนุษย์ไม่รู้ตัว ไอ้ความเป็นตัวเองความเป็นตัวกู ความไม่รู้ ความยึดมั่นถือมั่น และทุกสิ่งทุกอย่างกับความเป็นมนุษย์นั่นแหละ ที่ทำให้มนุษย์เนี่ยยังคงติดบ่วงแห่งพันธนาการ อยู่ในสังสารวัฏนี้ไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นนะข้อแรก ที่คุณควรทำ นั่นก็คือ การเปิดใจให้กว้างๆ แล้วก็วางไอ้ที่แบกอยู่บนบ่าเนี่ย อะไรที่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่นะ วางมันลงก่อน แล้วก็เปิดใจให้กว้างกว่าเดิม แล้วก็พิจารณาตัวเองให้มาก ให้มากกว่าการที่จะไปเฝ้าเพ่งมองว่า อันนั้นผิด อีนั่นผิด ไอ้นั่นผิด ไอ้นั่นไม่ดี อันนี้ต้องแก้ หรืออะไรต่อมิอะไรที่มนุษย์มักทำอยู่ ทุกอย่างอย่าไปสนใจ แต่สิ่งที่มนุษย์ควรทำคือการหันกลับมาพิจารณาตัวเอง อยู่กับตัวเองให้ได้ เป็นเรื่องยากมากมากด้วยนะที่มนุษย์จะอยู่กับตัวเอง สังเกตตัวเองไหมว่าใน 24 ชั่วโมงเนี่ย คุณทั้งหลายเนี่ย อยู่กับตัวคุณเองอะวันหนึ่ง 24 ชั่วโมงเนี่ย อยู่กับตัวเองได้ไหมสัก 5 นาที ไปพิจารณาดูดีๆนะ 5 นาทีต่อ 24 ชั่วโมงเนี่ยนะ คุณอยู่กับตัวเองได้จริงหรือเปล่า ถ้าใน 5 นาทีเนี่ย คุณยังอยู่กับตัวเองไม่ได้เนี่ย อันนี้ต้องไปพิจารณาตัวเองแล้วนะว่าเฮ้ย ในแต่ละวันเนี่ย เรากำลังอยู่กับอะไรวะ แล้วถ้าใน 5 นาทีเนี่ย คุณยังอยู่กับตัวเองไม่ได้อะแสดงว่าคุณยังต้องอยู่ในสังสารวัฏนี้อีกนานนะที่สำคัญนะ มองหาข้อเสียของตัวเองให้เจอ แล้วเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองให้ได้ ชีวิตคุณถึงจะเปลี่ยน ถ้าวันนี้คุณยังมีวิธีคิดที่เหมือนเดิม มีความเป็นตัวตนที่เหมือนเดิม ยังมีอีโก้ ยังมีตัวกู ยังมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณอยู่แบบเหนียวแน่นอะวิถีความเป็นไปของคุณอะมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ มันจะหลุดจากวงจรเดิมๆไม่ได้ และการที่คุณจะหลุดพ้นจากทุกข์ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย และการที่คุณจะพาตัวเองให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายในสังสารวัฏนี้ให้ได้เนี่ยนะ มันยิ่งแบบไม่มีทางเป็นไปได้เลย เพราะฉะนั้นนะ อย่ามัวแต่พาตัวเองให้ไหลไปสู่อบายภูมิเบื้องต่ำ เพราะความไม่รู้ เพราะความเป็นตัวกู เพราะการกอดยึดความเป็นตัวเอง แต่ไม่รู้ตัวเอง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยไม่ควรให้อภัยตัวเองเลยนะ